Duelist อะเอ๊ะมันเรียกว่า duelist ปะที่แบบว่ามันต้องแบบเล่นอะไรเนี่ย
ใช่ดู duelist Jett คือ duelist
duel duel
Jett ดีไหมวะ
พี่เล่นเจ็คเลย เล่นเลย
โอเคได้
พี่รู้เลยป้าเมื่อกี้เราตกใจมากเลยทำไมโคบมันอยู่ตรงที่เราได้วะ
ใช่หรอ
คือเราอยู่ตรงนี้ใช่ปะเออแต่เดี๋ยวนี้ไม่เจอโคบแล้วก็เก็บปืนปุ๊บหันหลังไปเราจะรู้ว่าใครอยู่ไม่เจอใครหันกลับมาอีกทีโคบอยู่นี่
อ่า เชี่ยรายการคนติดผี พี่อยากทำซีรีส์นี้พอดี
เนี่ย skin นี้คือสวย พี่
Weapon here. Gun here.
พี่ skin นี้สวยมาก skin นี้พี่เก็บดิ
เก็บแล้ว
พี่เล่นปืนอะไรอะคลาสสิกใช่ปะ
ใช่
ย่าพี่ต้องเอาปืนนี้มันน่ารักมาก
เออพี่ว่าพี่อยากทำซีรีส์คนติดผีว่ะ
เรามาดูกันนะคะว่า เอออยากเล่นเกี่ยวกับพี่อะแบบพี่เอาหนูไปลงได้นะหนูอยากดังมาก
ไอ้
Multiple enemies mid.
ดังพอลำโพง
Healing you.
พี่ว่าพี่ต้องหนีออกก่อน
เฮ้ยพี่ลงคะ พี่จะ
อยากกินขนมขาไก่
เราจะแอบ
<coughs>
ฮะ
ใช่เหรอพี่
เออ
อ้าว คนไทยเหรอ
Reloading.
นายอย่าอยู่ใกล้เรานะเราเป็นโควิดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เขาเป็นโควิด
ใช่เหรอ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 
อืม
Oh man can you wait เรา
เจอรี่เจอรี่นายโสดหรือเปล่านายมีแฟนหรือยังเราจีบได้ไหม
You don't die you don't die
ไม่มีพี่ไม่มีพี่ไม่มีไม่มี
เอ้ยจีบหน่อยเอ้ยเราน่ารักอ่ะ
ไม่ได้
เฮ้ยปวดคอเชีย อ๋อ
พี่เจ
30 seconds left.
โอ๊ย
โอ๊ย
อุ้ย
Spike down mid.
พี่เก็บสไปซ์ให้
พี่เห็นเราล้มทั้งยืนเลย
I got the spike.
หน่อย พี่เก็บสไปซ์ให้หน่อย
พี่เห็นเราล้มทั้งยืนเลยตะกี้ล้มแบบคนปวดท้องอ่ะ
อุ้ย
เต็มเต็มท้องเลย
เฮ้ยทำไมเราอุ้ยด้วยอ่ะตะกี้อ่ะ
อุ้ยอุ้ยผู้เสือพี่เปล่า
เออ
Spike planted.
พี่เล่นไปพี่ก็เริ่ม เขิน
Last player standing.
ชิบหายแล้ว เอ้ย
พี่
ว้า
อ๋อ thank you
เราขอ skin ด้วยได้ไหมอะ skin ที่ไม่ใช่ว่า skin ปืนอะจะเป็น skin แบบว่าแปลว่าเนื้อหนังนายอะเราขอได้ไหม
อุ้ย
พี่จะล้อหนังเขาเหรอ
<laughs> เฮ้ยหนังผมทำอะไรได้เยอะนะพี่
เอ้
ล้อเลียนเหรอ
เอาไปทำกลอง
ย เอ้ยต้มตุ๋น
ลิขสิทธิ์กินนะ
ต้มตุ๋นนึ่งอุ่นต้มต้น
หมูหมึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้งยะลงยะลงยะลา
เราจะอ้อมหลังไปไกลมาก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 
เดี๋ยวดู
เจ็ดเราอย่างโลอ่ะ
อ่ะอันนี้พี่เป็นโควิดจริงปะเนี่ย
เป็นจริงสิเชอรี่ เอ้ยเจอรี่
ฮะเชอ อันนี้กิ๊กกี้ปะเนี่ย เชอรี่อ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยปาล์ม
Last player standing.
พี่มัน โล
Spike down mid.
มากเลยอ่ะมันโล
เห็นใจ
มากเลย
เห็นใจคนไทยเจนซี
นายโซโล
อ๋อ เจอรี่
What?
Their Jett has nothing on me.
นาย
I got her.
นายอยากได้จากเราไปด้วยไหมล่ะ
หอ
พี่เกมาแล้ว
<coughs> เราเป็นจริงๆแล้วว่าเช
เอา Sheriff
พี่เก
อรี่
ผมเปล่า
ใส่เสื้อไม่ได้
เอาแลก Sheriff กันดีกว่า
เอ้ยจริงเหรอให้จริงเปล่า
มามามา
เอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะทำไมนายน่ารักจังเลยอ่ะ เอ้ยนาย skin นี้มันควงได้ด้วยอ่ะชอบควง
หอ
What is that?
มันแปลกๆเปล่าวะ
หอโค้งแขนใช่ไหม
อ๋อเออน่าจะใช่แหละ
หรือไม่ก็ควรทุกอย่าง
เป็นห่วงนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ
พี่ดูเลือดเราดิ I want heal of Phoenix.
พูดเองนะคุณ
I want heal of Phoenix.
เดี๋ยวนะ ด้านหลัง ระวังตูดครับ ตูดคุณมีค่ามากกว่ากระสุน
พี่ระวังตูดให้เรา
30 seconds left.
เฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเราจะยืนอยู่แบบนี้ไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย
พีคพีคเลยพีคเลยเออ
มาเดี๋ยวเจ็ตเปิดเองเจ็ตโนหนึ่ง เคยเห็นเจ็ตเม็ดส้มหรือเปล่าเดี๋ยวโชว์ให้ดู
อ๋อหรือผิดเกมไหมเนี่ยพี่
เอ้ยแม่งเยอะเลยหนีไป <laughs> save ปืน
<laughs> ตัดหมดนะพี่เมื่อกี้
Once again.
อะไรเยอะ
อะไรพี่อะไร
หน้าตอน โคลเว่มันนิ่งๆแล้วมันมองมา พูดว่าอะไรนะตะกี้
โอ้พี่อันนี้โค้ชอันนี้ เฮ้ยพี่บูลลี่เหรอชอบบูบี้เหรอ คนนี้ไม่ดีนะนี่
แล้วเราชอบโดนบูบี้เปล่าเราชอบโดนบูบี้เปล่า
They're not better than me.
ปาล์มระวังนะ
พีคพีคดิพีคดิไปดิพีคดิไปดิเนี่ยล่ะเปิดไฟเปิดไฟ
แม่งส่งให้เราไปตายก่อนเลยนะ
Go peeking.
เอาพี่เป็นเจต้องเปิดไซส์จริงไหม
เปิดไฟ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  พี่อย่าเข้าพี่อย่าเข้าพี่อย่าเข้า
เชียเอ๋ย
แต่ถ้าพี่เปิดไฟอะไรก็ดี
เอ้ยกำแพง อะไรของมันวะน่ะ
Turret destroyed. Enemy spotted A.
พี่โอเมนโอเมนโอเมน
Oops.
เอ้ยได้ปืนแล้วมีปืนเก็บไปเลยใครก็ได้ เราแค่ Sheriff ก็พอ เราคือเจ็ตเม็ดส้มโนหนึ่ง ประเทศไทยเซิร์ฟเวอร์ season ที่23ปี2024
เอาระดับโลกเลยไหมพี่
เจเจเจอยู่เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
โอ้เราอยากให้เรารับกระสุนก่อนอะ
SC4 พี่
ไป
พี่ปิดประตูพี่ปิดประตู ให้พี่ปิดประตู
Plant the spike.
ได้
พี่ปิดประตูให้พี่ปิดประตูให้
โอเค ว้าว
10 seconds left.
เฟด เข้า
ตรงนี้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 เฟดเข้าพี่ซ้ายซ้าย
โอ้ยเบรดเลย
กำลังแท็กเข้ามาพี่ประมาณตรงนี้
ไอ้เฟดมันขึ้นเอ้ยสวย อุ้ยไม่เป็นไร
อยากจะกรี๊ดก็กรี๊ดมาเลยพี่
อ้า
ได้อีกรอบ
เอามันเน่าผมเปล่ามันเน่าผมไหม
ชิบหายละ
เฮ้ยอยากได้อ่ะ
เอาขอด้วย
Could I have a drop?
ขอด้วย
Could I have a drop?
ทำไม
Thank you.
ทำไมพี่ดูโรคจิต
เมนเชิญมีเมน
อะไรนะเราอ่ะเราไม่ให้ออกแล้วพูดงี้ ขอโทษ
เฮ้ยช่วย
ขอโทษขอโทษแล้วอ้าว
แต่ไม่ทันแล้วช่วยด้วย
ทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่เจอรี่จะตาย
พี่ตายแล้วตัวแน่เลย
Perfect accuracy.
ตายเข้า
อ้าวมี วิคำหยาบคายน้องๆหนูๆอย่าทำตาม
ใช่เหรอพี่ แต่พี่ ตายไม่ใช่เหรอ
Last player standing.
เฮ้ยมันเข้าไป132นะเว้ยมันเข้าไป132นะเสกอ่ะ
ใช่เหรอพี่ 132 เซ
แล้วคนฝรั่งเขาจะเข้าใจไหมพี่
เออว่ะ เออที่พูดมาก็มีเหตุผล
ไม่เขาคนไทยเปล่า
เออใช่เขาคนไทยก่อน หรือเปล่า
ฮัลโหลแมน
You will not kill my ally.
โอเมนบอกอย่ายุ่งกับกูกูจะเล่นเกม
พี่ปั่นประสาทเขาเลยพี่แต่เขาหัวร้อน
โอเมน Revive me
การ
Oh man you can't be with me
มา
What's this? Reloading. Here.
คนไทยหัวใจ carry
Face your fear!
Face your fear อะไรปัญญาอ่อนมานี่เลยเพื่อนอุ้ยคำหยาบคาย
พี่ช่วยด้วยเราใบ้มากตอนนี้
ได้เลย
รอดูตอนนี้วินแรกแน่นอน
โดนกัดโดนกัดตูด
ได้เลย
พี่เราโดนกัดตูด
เป็นไงเป็นไงเจ็ดเม็ดส้ม
พี่เดี๋ยว
เจ็ดเม็ดส้มเจ็ดเม็ดส้มโนหนึ่งจำเอาไว้ชื่อนี้ VALENTIA ไม่ได้มาง่ายๆ
We have
เอาระดับจักรวาลไหมพี่
Let's go.
เอาดาวดวงไหนเดีย
Oh nice why you don't talk Why you don't talk
<laughs> อันนี้พี่ตดปะเนี่ย
เอ้ ย
I have extra money if anyone needs it.
Hey
บูลลี่อีกแล้วอ่ะ
<laughs>
บูลลี่อ่ะ ล่ออ่ะ
why you don't talk
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่วันดอมมาซูม
ไป ไปพี่เปิดสายไป
โอ้ยเอ้ยเลน่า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 
พลังโชว์หน่อย
แต่ เสกเปิดไซวะเจ็ดเปิดไซ
เจฟได้ได้ได้ I
Right here.
will to do
ตามผมมาเลยพี่
ตามไปไหนตามไปไหนได้ได้ได้
ไปไหนอ่ะ
โอ้พี่
เอาก็บอกให้ตามก็ตามดิอ่ะ
เออเนี่ยตามติดตูดเลยเนี่ยตามติดชีวิตตูด
ไม่ใช่ผมหมายถึงตามมาร์ค
ตามติดชีวิตตูดเชอรี่เลยเนี่ยเนี่ยตูดเชอรี่
ที่ผมมา เป็นไงพักพวกผมโคตรเยอะอะ
ตูดอ่ะ
ตามผมมาเลยพี่
ตามไปไหนตามไปไหนได้ได้ได้
ก็บอกให้ตามก็ตามดิอ่ะ
เออเนี่ยตามติดตูดเลยเนี่ยตามติดชีวิตตูด
ไม่ใช่ผมหมายถึงตามมาที่ผมมา
ตามติดชีวิตตูดเชอรี่เลยเนี่ยเนี่ยตูดเชอรี่ ตูดอ่ะ เชีย เชอรี่
อะไรพี่
Spike down mid. Last player standing.
พี่ของมันคมเกินไปอะรับไม่ได้เนี่ย
เออเป็น
เจ ตแบบผมหน่อยดิพี่เจต
อีกเยอะเลย ฮะ
แบบผมหน่อยเร็วเร็ว
เอาขึ้นหลังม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 า ขึ้น
มันขึ้นไม่ได้ดิ ขำนี่ขำจนท้องแข็งอะพี่
Spike down B.
พี่เลิกตดได้ไหมขอร้องเลย
เชีย
อ่าฮะ
ก็คือตอนนี้เราสงสารเสียงพี่แกมากคือแบบเสียงพี่แกคือจะคิดเมื่อไหร่ก็ได้อะ
คือพี่ชอบตดไงคือพี่ชอบตดไง
แกไม่มีสิทธิ์มาว่าเสียงฉันเหมือนตอน
ขอปืนหน่อย
อันนี้น้ำลายเข้ามาเหรอพี่เห็นไหมช็อตอยู่
เออแม่งเต็มเลยว่ะแป๊บนึง เรามี Sheriff ไหมอ่ะเรามี Sheriff ไหม Sheriff อะขอซื้อหน่อยได้ไหม
เชอรี่แบบ พี่จะเล่นเชอรี่ด้วยเหรอเอาดีแต่ใกล้อยู่ใกล้
Sheriff เหรอ
อ๋อ
อยู่
ใช่ Sheriff อะ Sheriff
Have a drop. Thanks. Gun here.
เย้ อุ้ยเสียงไม่ได้
พี่อยากเล่น roller coaster นะพี่มากับเราพี่มากับเราหน่อย
ไหนไหน มีเหรอ roller coaster
พี่มาเร็วๆมาเร็ว
ขอบคุณนะครับเจอรี่เจอรี่เป็นคนที่น่ารักที่สุดใน3โลกเลยครับผมขอให้ได้บุญเยอะๆนะครับบวก
ๆ
1,000 แต้มบุญ
พี่มาเร็วๆมันอยู่มันมาแล้ว พี่มันมาแล้วพี่
go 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 go
มาแล้วมาแล้ว
Always.
มัน A มัน A เอ้ย ได้ไงวะ
go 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 let's go let's go
งงเลย
ใช่พี่ถูก ต้อง
พี่
Last player standing.
ปั๊ม
Flawless.
ช่วย
อันนี้เราอ่อนให้
ช่วย พี่ด้วย
ช่วยด้วยพี่เขาจะตาย
เจอรี่
ว่า
love you love you
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ what
I love you ไง I love you ไง เจอรี่เจอบอกว่า
บอก
I
อ๋อ
love you เพราะหวัง
love you อะ
skin น่ะแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดมาก
โอเคไม่ให้แล้ว
ขอคลาสสิกได้ไหมเดี๋ยวเราจะเล่นแค่คลาสสิกก็พอ
A เข้า มันเข้า site มาแล้วมันจะเข้า
แต่คน
มันชอบเข้า
ไอพี่เล่นเลยเล่นเลย
ทำไมดื้ออย่างเงี้ยไม่เข้าใจ
Spike planted.
ไม่เข้าใจจริงๆเลยคนไทยเนี่ย
ก็ผมดื้อทำไงอะ
เพราะว่าทำไมเจอรี่มาทะเลาะกับเขาเพราะว่าดื้ออย่างนี้
Multiple enemies A.
คนไทยหัวใจ carry
Drop in a smoke.
อ้าว
ไม่ชอบกิน เป๊ปซี่
Last player standing.
ผมหันมาดูเจอรี่
อ๋อ
โด
โดนใจจริงๆ
นตี
เดี๋ยวผมโชว์เองปล่อยผมเชิญ
ได้เลยครับพี่เดี๋ยวผมจะรอดูอยู่ตรงนี้
พี่ขาวรอก็ได้พี่รอเก็บออฟผมด้วย
ข้าจะรอดูอเจ้าอยู่กรงนี้หรือจ้า
คุณปี้หมายถึงปี้ปาล์ม รอผมนี่
แล้วเรา
ผมกำลังวิ่งไป ขึ้นกำแพง สักที รอบนี้จะไม่โดนยิง
พี่มาเองมันมาเองเห็นมันเก็บไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีดำดำ
อบไงอบอะอบ
อบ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 
ออฟออฟออฟ
ใช่อบอ๋ออบ
คือออฟ เรียกเสมือนกบเลย อยากเป็นไข่กบแล้วเหรอพี่
เราจะเป็นกบหรือเราจะเป็นตดเอาสักอย่างก่อน เราจะเป็นทุกอย่างไม่ได้
เมื่อกี้มันคือไข่กบอะพี่ที่พี่บอกอะโอ๊ะโอ๊ะอะไรนะ
พี่ทำไมไม่ช่วยกันยิง
กระสุนหมด
พี่เจนพี่หูฟังผมจะแตกจริงแล้วเนี่ย
พี่ขอโทษที่พี่เป็นคนเสียงดัง
Sorry sorry my bad everyone sorry I'm sorry
รอพี่หายโควิดก่อนเดี๋ยวเรารู้กัน
เดี๋ยวเราขึ้นเอคนเดียว VALENTIA
เนี่ยพี่ตอนเนี้ยร้านเราเนี่ยคือเราต้องเสี่ยงเราต้องกล้าลองไง
เฮ้ยเราร้านเราแล้วนะ เออใช่ใช่เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
พี่รู้จักคำนี้ว่ากล้าเล่นกล้าเสี่ยงกล้าลองอ่ะ
จริงรู้จักมันก็เหมือนกับการที่
ดูปืนเราดูปืนเรา
เจ็ดเม็ดส้มจะแบก
ดูปืนเราดิโป๊ป
เจ็ดมาส้ม มันมา
เจ็ดเม็ดมะนาว
อยากได้ว่ะอยากกิน โอ้โหเชี่ยไม่อย่างเยอะเลย
โอ้ไม่โลเลย สามตัว แฮปซี่ เอลองเอลอง
ชิบหายแล้วพี่ไม่ออกไม่ได้
Blocking sight.
ไอ้เซทำอะไรปาล์มทำอะไรตาอย่าทำแบบนี้
มีตัวข้าง
ปาล์ม อ้าเฮ้ยมีกระโดดอ้า เชียเออ
บูฮาฮาเลยเนี่ย
ทำไมปาล์มทำแบบนี้แบบนี้ อ่ะ
มาพี่มาพี่มาพี่มาเข้าต่อเลยมา
คอฉัน